สองอาทิตย์เองนะคุณตาจะได้ไปญี่ปุ่น
เสาตั้งเขาเลย
กินกันเลยเด้อค่ะ
กินเลยน้องพี่โกพี่สาวคุณนะคะเราได้เลือดกำลังจะไปซื้อน่องอัน คือตังไปอยู่ซื้อเลือดอันน้องเฟือง นี่นะคะ คุณตาจะไปเมียงนอก
น้ำใหม่เป็นยังบอกคุณมันนี่กินนมปังแล้ว
ตายแล้วนะพ่อตานะคะพ่อตาเจอลูกเขยลูกเขยเจอพ่อตานะคะใครจะทีเด็ดกว่ากัน
นี่ผมก็ได้เลยนะผมก็ได้คือเดียวครับ
แลกกันบ่ยังหานะ
พ่อตากับลูกเขย
ค่ะพ่อตาลูกเขยประชันกันแล้วนะ
เป็นแต่เก้าแต่เก้านะเศร้าแรงเศร้าแรงในเป็นคุณเอาหน่อไม้มาต้มสู้กินน่ะ
ของพ่อตากับลูกเขย
โอ้บ่กินเนาะมือนะหันหลังให้เนาะหน่อไม้เนาะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้ว
แต่งตัวก็เปลี่ยนนะคะ ลุงแซวนะคะ
ก็ไม่เอาจะเอาหนังเค็ม
หล่อเลยอ่ะ
ใส่เสื้อยัดในพร้อมโอ้
ปีครบหมด
แต่เก้าเราถอดเสื้อย่างกินขาสั่นใส่บูทผุนลง
ลุงยอม
ส่งส่งผมมาได้ตกส่งนะลุงส่งผมน่ะ
นี่ดีผมเป้โอ้ยใส่แว่นตาคุณ
นิกนิกเอ้ย
เอาก็มันเปลี่ยนไปเนาะ
เออชื่อมันเด้อ
ตาตาลุงเห็นสร้อยพระตาหรือยัง
แต่ก่อนขับซาเล้งเกี่ยวหญ้าเนาะ
ตา
บ่บ่บ่อยากให้เห็นดอกย่านย่านเอา
ตาตาตอนนี้ขับรถไถแจ๊กแจ๊กเป็นอยู่ว่าตอนนี้นะ
คุณตาคุณลูกเขยกับ
แบบนี้เราต้องเรียก
นี่นี่
พ่อตาเจอกันแล้วมีหาทุกคนนะคะ
ทองคำขาวรัสเซียนี่
โซ่มึงนี่
เอาดีเนี่ยทองคำขาวเลยเนี่ย
โอ้ยกระต่ายเขาก็ซื้อแล้วมันบ่ทุก
ทองคำรัสเซียด้วยนี่มูลค่าไม่ได้เลยนี่
ทิ้งไหน
มันคือเลแท้ลุง
ฮะ
มันคือเล
เอาก็ใส่ดำนาเนาะ
น้ำข้ามมันจับเนาะ
เอาทองคำแลกทองคำขาวไหมตา
พี่โกต้องรีบใส่
ไม่เอา
เพราะว่ามันแข็ง
น้ำเข้มมันชับมันก็เลยแล
แลกไหม
ไม่ได้หาง่ายๆเด้อทองคำขาวนะ
จริงๆตาทองคำขาว
มีควักโชว์ด้วยนะตามีอะไรมาโชว์
แต่ก่อนแต่ก่อนอยากได้ครับอยากได้ของเฮา
เออนั่นอยากได้ของเฮาอ่ะ
คนละอย่างเลย
ไหนดูดิป้าเจบกินยาหลายพอดีเลย
แงนจ้ะ
มาบ่แซ่บเลยโก
คุณตาว่าคุณลุงอยากได้ของ
หนังเค็ม
เมื่อวานผมเห็นเขาตากอยู่แต่ผมไม่ได้เอามากิน
นุ่มดีนะนุ่มอยู่นะ
ลองชิมดู
เขาซื้อมาเส้นใหญ่ๆ
ชอบผมชอบ
บอกบอกบอกค่ะบอกคุณตาว่า
อยู่เชียงรายก็กินนะตอน
อ่าเชียงรายมีขายเนาะหนังควายจีนะบ้านเฮานะบนห้องนะ
แต่ว่ามันเจ้านี้ทำอร่อยนะ มันมันนิ่ม
บ่ถึงเมื่อแล้ว
จิโกะไปกินเลยน้องไปกินเลยลูก
ถึงเมื่อแล้ว
น้ำพริกน้ำเงี้ยวกับน้องจิโกะซื้อมานะคะ
เดี๋ยวมื้อเที่ยงเรากินหนังควายกันไหม เอ้าก็นั่งไงเยอะแยะน่ะทุกคนน่าจะชอบกินนะ
คุณพ่อเฒ่าอะนอนหันหัวที่ต้นออกนะคุณกกอก
หันไปทางทิศตะวันออกหันหัวไปทางทิศตะวันออกเนาะ
เดี๋ยวนอนคงแป้นผมทำในใหม่เนาะ
ผมก็เคี้ยวนี่อยู่
อันมันถือทางเนี่ย
บ่ได้นอนอยู่นี่นะเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้นอน
ไปนอนรุ่น
ไปก็บ่มีเนาะโอ้ย
ผมนึกว่าพ่อนอนเป็นเพื่อน
นอนที่ไหนจิโกพาตาไป
เมื่อวานนี่นอนทั้งวันเลยลืมไม่ถ่ายไม่ถ่ายไปถ่ายลงคลิป
นอนที่ไหน
สวนขวัญ
ก็ดีแล้วที่นึกว่าตานอนอ่ะดีแล้ว
จิโกกับแฟนน่ะทำให้ตาใจแตกแล้วรู้ไหม
ใจแตกเรื่องอะไร
จะนอนคนเดียว
เขาจะไปเป็นหนุ่มนอกแล้วเห็นไหม
อันนี้น้ำยาขนมจีนมัน
จ้าคุณลุง น้ำเงี้ยว น้องจิโกซื้อน้ำพริกมาค่ะคุณลุง
มาจากกกอกนะคะเนาะแล้วก็มีน้ำ
เปิดเปิดเอาในรถ
ใส่ซองครึ่งที่สาม
ได้ได้เดี๋ยวแอนเปิด
แบบนี้เลยไม่งั้นมัน
เดี๋ยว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 ค่ะ
มนโอมนะ
โอ้ยมองตั้งเลย
เนื้อตั้งหมดแล้วประดาตั้งมันใหม่
แฟนแล้วก็มีกาแฟ
ของใคร
ถ้าไม่เอาน้ำเยี่ยวป่ะ
กินกินใช้
ไม่เอา
เนาะ
ไม่เอาเหรอครับ
ไปไปบอกน้ำเงียบแต่ต้องเงียบแต่เขาหัวบ่
แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ
ซึ่งอันนั้น
ทีพี
เขาบูจัก
สองเจ็ดเก้าสี่
ลุงไม่กินเหรอครับ
ห้า
ถ้าผมเส้นใส่นะครับเอาเลย
ต้องอุ่นๆร้อนๆนี่ก่อนนะมันเย็นไม่อร่อยเลยเจ๊โกเปลี่ยนอันใหม่นี่
อยู่ครับ
หาร้อนอยู่ใช่ไหม
ผมต้องตำต้มตำแจ่วนะ
ตาเหมือนกันครับไปไปกับผมของอร่อยไม่ค่อยกินครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวลาบนี่กินเยอะไหม
จากว่าไปกินข้าวซอยไก่ทีแรกเอามันคือแข็งๆมันบ่ให้มันบ่ให้อ่อนอะนะ
ไปกินที่วัดร่องขุนไหมตา
ใช่ค่ะ
โอ้เห็นจิโกพาไปวัดร่องขุน
ขอโทษครับ โอ้โห
ไม่เป็นไร
เต็มจอ
ไม่เป็นไร
เลย
มีแต่ตูจิโกด้วยสิ
มึงลอกไหมลอกไหมมึง
คนเจียงไฮ้ปลา
ไม่ลอกครับ ไม่เป็นไรเลยครับแต่ตื่นเช้ามาปวดหลัง
ปวดหลังเพราะว่าไม่เคย
ไม่ได้ทำงานหนัก
ไม่เคยทำงานหนักเลยมามามาก้มก้มเงยเงยๆแล้วก็เรายกของหนัก
มา
ถ้าทำอย่างโหโอ้เขาลำเขาลำไปดูลำอยู่
ได้ยังลำโพง
ได้เลยยังบัว
เขาได้ลำโพงมาจากใคร
ไม่รู้ค่ะ เห็นแอน
ของนิ่มมั้ง
เห็นลูกสาวแอนลำอยู่นะ
เนาะลูกสาวแอนลำไม่มีลำโพง
มีได้ยินเสียงเพลงอยู่บนโทรศัพท์เขาบอก
เดี๋ยวยาที่ไม่มา
ไม่ใช่หอมไม่ได้จะไปแล้วนะ
ค่ะ
มาจ้า
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่จันหอมก็จะไป
เอาบนตะกี้บอกว่าบนนี้มา
พ่อตาลูกเขยเจอกันอย่าง
เนาะนี่แหละลูกหลานพี่ตู้บาทนี่
เอาเยอะซื้อๆอยู่กิโต
บอกถ้าเป็นถ้าเป็นมาม่าเลยหน้าบ่ไป
แม่หอมว่าน้องจิโกพาตาใจแตกนะคะพาตาไปเอวญี่ปุ่นเลย
ย่าน ย่านล่ำย่านล่ำบ่ออกอยู่กันยาที่มา เอานี่ก็บ่แต่งตัวน้ำขาวสองคนนี่คือน้ำเอาอยู่บัดนี้
เดี๋ยวจิ้มจิ้มน้ำเงี้ยวพี่สาวกันนะครับ
หึ
ถ้าวันหลังจะไปว่ามีน้ำพริกเติมนะปุ่นแหน่น้ำพริกกระทาเบ็ดอะ
ดอกงิ้วก็มีก็บอกได้เอามาผมก็
บ่ได้ลำเขาบ่
ดอกงิ้วกับมีก็กับมีอย่างปุ่นเนี่ยว่าดอกงิ้วพี่หอมที่นี่
บ่ยอมลำเลย
มีเนาะ
เขาว่าที่จ้าง เขาว่าที่จ้าง
พี่
เอา
ลูกเคยกับพ่อเฒ่าล่ำน้ำกัน
อ่องด้วยพี่อ่องก็ได้น้ำเงี้ยวก็ได้
โอ้ยอย่าเลย
ว้าวมีเอามาไว้ให้พี่สาวเด้อ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมา
อืม
ลำแข็งกระดึกกระดึกกระเดิกมันจะขายเขา
แล้วถ้ากลับเชียงรายโลใช่ไหม
โอ้ยบ่เป็นพุ่นแหล้ว
ดูน่ะนี่แข็งแบบนี้มันไปล่ำจีบมันเขาได้เลย
แล้วพี่อยากได้กะปิกะปิที่เป็นถุงนะ
โอ้ยบ่เป็น
มันจะจีบมันคือเขาเป็นบ่
ที่เขาขายเป็นถุงที่ช่างขายเป็นถุง เป็นกะปิหวานนี่แหละกะปิถ้าเป็นถุงเหมือนบ้านเรา
ก็จ้างให้เต้นบีบอยไปสั่นใครอยู่
ไม่ยังบีบอยไม่ยังบีบอยไป
ใช่ไหมใช่ไหมโอ้เนาะ
อ้าว เว้นบ่เต้นอยู่หน้าบ้านนะสเต็ปนะ
โอ้เอาเอาหมุนหมุนหมุนตีนบ่หมุนตีนบ่
แม่น ครับ
อุด
โอ้
ผมเห็นอันนั้นอยู่นะ
อาจารย์ก็ส่วนเกือบขาดไปแล้วไปนั่นล่ะ
อันอย่างนะ
ตัวงอกนะ
ไปล่ำแบบนั้นในองค์ปู่พอดีแล้วฝ้าผ่า
ทองงอกมีกะ
นี่ไงเอาไม่ใช่ เอาใส่ไว้เหรอ
เมื่อคืนเนี่ยมันดังก็ดังแห้งเลยกว่าเมื่อคืน
พี่สาวว่าจะไปซื้อเลือดไก่อยู่น้องเฟืองฮือตังเนี่ยเดี๋ยวพี่สาวจะไป
คือกระเดิดเมื่อคืนเนี่ย
ไฟดับ
ซื้ออยู่
ไฟดับ
มีน้ำพริกพี่สาวยังใส่หมูเสี่ยงน้ำพริกแก
อากาศมันร้อนแห้งมันเอาฝ้าเลย
อันอยู่นี่ก็บ่มีไฟเข้าไป
ตกต่ำ
มีทุกอย่าง
เมื่อคืนเนี่ยไฟกระดับในอำเภอ
นี่ไงน้ำพริกพี่สาวยังทำไม่
โอ้ยงมมืดอยู่บ้านนี้
นี่ไม่หมดมาตำตำเพิ่มไงจิโกพี่ตำเพิ่มตำหอมตำกะปิตำหอมขาวหอมแดง เพิ่มให้ได้เยอะ นี่จิโกน้ำพริกอ่ะ
โอเคเอามาแล้วครับ
คือโขกเพิ่มพี่โขกเพิ่ม
เอาเอาไปเพิ่มครับ
ไปส
พี่ตำเพิ่มแล้วปีกับมาคั่วให้มันได้นักไง
ไปศาลาแล้วก็
ถ้าของไม่น้อยสุดยอดเนอะถ้าเขาซื้อไม่โคของไม่น้อย
ไฟเข้าก็ ได้ติดเครื่องเสียงไว้
เดือนหน้าบ่
อันนี้มันจะของไม่น้อย
เดือนหน้าบ่ครับว่า
แม่อะไรแม่อะไรสักอย่างนะ
เจ๊เออแล้วแต่ของไม่น้อยขึ้นจือของเจียงไฮ้เขา
สิ้นเดือนนี่ละ สิ้นเดือนเนี่ยครบอาทิตย์เขาครบหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาเขาไปหาเขา
มันก็มีเป็นกาเป็นกาการนี่ก็ล้ำอยู่ แต่
กรมช่างเขานะให้เขามาติดตั้ง
เดี๋ยวจะไปดูหลัง
จ่ายแล้ววางเงินแล้ว
โอ้โห
ค่ะพี่สาวไม่ได้ออกไปซื้อที่ไหนที่นี่มันไม่มีแม้แต่ละแก่นผักชีอ่ะ แก่นผักชีพี่ยังพกมาจากบ้านเพราะว่ามะแข่นเนี่ยมาทำน้ำพริกลาบจิโกกินข้าวลาบหมูไหมจิโก แล้วตอนเย็นเราลาบบอกจิโกกลับกี่โมง
กินครับ โอ้สักเที่ยงก็อย่ากลับแล้วครับต้องไปส่งตาก่อนครับ
อืม ส่งตาก่อน แล้วผมไปห้าปี.